สุดเดือดค่ะ นายกศรีลังกาประกาศลาออกเจอมวลชนบุกเผาบ้านประธานาธิบดีก็เผ่นหนีเอาชีวิตรอดค่ะ หลังจากที่ศรีลังกาต้องเผชิญกับมรสุมอย่างหนักทั้งระบบเศรษฐกิจพังค่าครองชีพพุ่งสูงจนทำให้เกิดการจลาจลประชาชนแห่ออกมาขับไล่ผู้นำประชาชนบางส่วนเคยเปิดเผยต่อสื่อระดับโลกก่อนนี้ว่าอาหารและพลังงานเข้าขั้นขาดแคลนมาเป็นเวลาหลายสัปดาห์แก๊สหุงต้มราคาพุ่งขณะที่ไฟฟ้าก็ถูกตัด สิบสาม ชั่วโมงต่อวันกระทบแม้กระทั่งคนชนชั้นระดับบนๆที่ต้องเผชิญกับภาวะขาดแคลนไม่ต่างจากประชาชนทั่วไปจึงทำให้พวกเขาทนไม่ไหวอีกต่อไปที่จะปล่อยให้ประเทศพังทลายจนเกิดเหตุประท้วงบานปลายและมีม็อบรายวันล่าสุดค่ะนายรานินวิกรมสิงหะนายกรัฐมนตรีศรีลังกาแถลงยอมลาออกแต่กลุ่มมวลชนยังฮือบุกเผาบ้านต่อเนื่องจากที่บุกทำเนียบบ้านพักประธานาธิบดีเจ็บ สามสิบสี่ รายอาการหนัก สอง รายส่วนประธานาธิบดีราชปักษาแจ้งยอมลาออกแล้วเช่นกันแต่จะเป็นทางการวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ทั้งนี้เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะสำนักข่าว เอ พี รายงานว่านายรานินวิกรมสิงหะนายกรัฐมนตรีศรีลังกาแจ้งเจตจำนงขอลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วหลังจากผู้นำพรรคของแต่ละพรรคในรัฐสภาเรียกร้องให้เขาและนายโกตาบายาราชปักษาประธานาธิบดีก้าวลงจากตำแหน่งขณะที่กลุ่มผู้ประท้วงหลายพันคนบุกไปยังบ้านพักประธานาธิบดีและสำนักงานที่อยู่ข้างเคียงและถึงแม้ว่านายกประกาศลาออกแล้วแต่เวลาต่อมามวลชนก็บุกเผาบ้านนายวิกรมสิงหะโดยไม่แน่ชัดว่านายวิกรมสิงหะอยู่บ้านหรือไม่ขณะที่ทางด้านของนายราชปักษาหายตัวจากทำเนียบที่พักประธานาธิบดีในระหว่างที่มวลชนลุกฮือประท้วงครั้งใหญ่ที่สุดหลายหมื่นคนต่างแหกด่านและกีดขวางของตำรวจที่พยายามขัดขวางแล้วแต่ทานไม่ไหวบุกเข้าไปในที่พักเพื่อระบายความโกรธเพราะประชาชนส่วนใหญ่เชื่อว่าวิกฤตของประเทศมาถึงจุดนี้เพราะการบริหารผิดพลาดของรัฐบาลที่ทำกันในหมู่เครือญาติตระกูลราชปักษาอย่างไรก็ตามค่ะก็มีคลิปวิดีโอซึ่งถูกถ่ายทอดสดทาง Facebook เผยให้เห็นผู้ประท้วงหลายร้อยคนบุกเข้าไปด้านในบ้านพักที่มีป้อมปราการแข็งแรงทั้งภายในและภายนอกบางคนก็ลงไปแช่ตัวและเล่นในสระว่ายน้ำของประธานาธิบดีกันอย่างสนุกสนานขณะที่ประชาชนอีกจำนวนมากยืนล้อมอยู่ด้านนอกทั้งนี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำทำเนียบประธานาธิบดีได้พยายามหยุดผู้ประท้วงที่ดันข้ามรั้วเพื่อวิ่งข้างสนามหญ้าและภายในอาคารยุคอาณานิคมมีประชากรอย่างน้อย สามสิบสี่ คนรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจสองคนได้รับบาดเจ็บจากการปะทะโดยมีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักและอยู่ในอาการวิกฤตสองรายค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบาย ระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L เอ็กซ์ L แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ แอท ช็อปซี ดอท สโตร์ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม ค่ะ